ซารี่รับไม่อยากให้อาซาลงเหนื่อยยูโรป้า พร้อมบอกไม่ชัวร์ส่งโอดอยปวนหง มอริโซ ซารี่ยอมรับว่าเขาไม่ต้องการให้เอเดนอาซา ลงในเกมที่เชลซีบุกชนะซาลาวีปาร์ค หนึ่งศูนย์ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ฟุตบอลยูโรป้าลีกนัดแรกรอบแปดทีมสุดท้ายสิงห์บลูบุกไปเยือนจ่าฝูงเช็ก โดยซารี่เลือกพักผู้เล่นตัวหลักหลายราย ทั้งอาซาเอ็นโกโลเต้และกอนซาโล อิกุอิน เกมนี้เล่นกันค่อนข้างสูสีก่อนที่เชลซีจะมาได้ประตูชัยนาทีที่ แปดสิบหก จากลูกโหม่งของมาร์กอส อลอนโซ ซารี่ส่งอาซาลงไปพลิกสถานการณ์ให้ทีมในนาทีที่ ห้าสิบเก้า หลังเกมเขาถูกถามว่าตั้งใจจะส่งอาซาลงอยู่แล้วหรือไม่กุนซือชาวอิตาลีตอบว่าไม่เลย ผมคิดตั้งแต่ต้นแล้วว่า ผมอยากให้เขาพักที่ม้านั่งสำรองแต่มันเป็นเกมที่ยาก แน่นอนผมคิดว่า อาจต้องการใช้งานเขา ถ้าจบครึ่งแรกเรานำ หนึ่งศูนย์ ผมอาจจะไม่ต้องใช้งานเขา ผมแฮปปี้กับผลการแข่งขันรวมถึงฟอร์มการเล่นของทีมด้วย เพราะเป็นปกติอยู่แล้วที่เมื่อมาถึงตรงนี้ เราจะเจออุปสรรค เชลซีต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์นี้ และนักข่าวถามว่าคาลัม ฮัดสันโอดอย จะได้ลงเล่นในเกมดังกล่าวหรือไม่ ซารี่ตอบว่าผมไม่รู้หรอก แต่ในความเห็นของผมคือเขาจำเป็นต้องได้พักซึ่งเกมนี้เขาไม่มีชื่อ แต่แน่นอนว่าเขาอยู่ในหัวผมสำหรับเกมหน้าแต่ยังไงผมต้องรอดูการซ้อม สองครั้งสุดท้ายก่อน เมื่อพูดถึงเรื่องที่แฟนบอลเชลซีกลุ่มหนึ่งถ่ายคลิปร้องเพลงเหยียดโมฮัมเหม็ดซาร่ากองหน้าลิเวอร์พูลก่อนที่ฝ่ายความปลอดภัยของสโมสรเชลซีจะกันนัก แฟนบอลสามรายในกลุ่มดังกล่าวไม่ให้เข้าสนามเมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมทั้งมีการแถลงประณาม ซารี่บอกว่าผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เพราะผมไม่เห็นวิดีโอ ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องที่ผมไม่ทราบ ตอนนี้ผมอยากพูดเรื่องฟุตบอลมากกว่า ก่อนจะเสริมว่าใช่ผมว่าสโมสรทำถูกแล้ว แต่คุณต้องไปถามสโมสร ผมไม่อยากพูดถึงอะไรที่ผมไม่เห็น แน่นอนมันถูกต้องแล้วที่สโมสรมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด ผมว่านั่นถูกต้องแล้ว ซารี่กล่าว มาต่อกันที่ข่าวนะครับ ตัวแทนผมอาซายกนิ้วโอดอยแข้งแห่งอนาคตของสิงห์บลู เอเดนอาซาปีกซุปเปอร์สตาร์ของเชลซี ยกย่องคาลัม ฮัดสันโอดอยปีกรุ่นน้องคืออนาคตของสโมสรในวันข้างหน้า อย่างไม่ต้องสงสัย โอดอยเป็นตัวจริงเกมที่สองในพรีเมียร์ลีก ระหว่างเกมถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามศูนย์ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา อาซาที่อาจเก็บของย้ายไปเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้เชื่อว่าปีกวัย สิบแปด ปีนั้น มีคุณสมบัติพร้อมในการฉายแสงเป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่แห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ ดาวเตะเบลเยียมกล่าวว่าเขาคืออนาคตของเชลซี ผมบอกเขาไปแล้ว เขายังหนุ่มยังแน่น แต่เมื่อคุณเห็นเขา เหมือนเขาเล่นมานานแล้วเป็นสิบปี เขาเป็นคนที่น่าร่วมงานด้วย เขาวิเศษมาก เขาอยากเรียนรู้ เขายังหนุ่ม ดังนั้นผมหวังว่าเชลซีจะเก็บเขาไว้ได้อีกนาน เขามีคุณสมบัติ บางครั้งผมก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะเยาวชนในการเข้ามาติดทีม เพราะเรามีคนอย่างผม วิลเลียนและเปโดร แต่เมื่อเขามีโอกาสลงสนาม ก็ต้องแสดงออกมาว่าพร้อมเล่น และคาลัม ฮัดสันโอดอยกำลังแสดงให้เห็นในเวลานี้